อันนี้แกงอะไรคะลุง
แกงเลียงผักรวม ผักกูดครับ เอามาแทนตำลึง
อืม
ลองดูผักพื้นบ้าน แต่มาเป็นอีกแนวนึง ต่อไปตามปิดท้ายด้วยใบแมงลัก ตัวชูโรงเลยของแกงเลียง
อืม มันใหญ่
พอละเดี๋ยวมันจะเดือดมันเดือดแล้วมันผักมันเหี่ยวหมด แกงเลียงผักรวม อ่ะเสร็จแล้วก็เสร็จจบเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ มีบวบ ข้าวโพดอ่อน เห็ดฟาง ผักกูด แล้วก็ใบแมงลัก
บอกให้พริกแกงตำเอง
พริกแกงตำเองนะครับ เดี๋ยววันหลังจะลงทูบโชว์วันหลัง ถ้าใครสนใจ แบ่งปันทำวิชากันครับ ไม่หวง